บูรณ์บูรคือบูรณะแปลว่าเมือง
บูรณะแปลว่าเมืองนะคะ
บุรีแปลว่าเมือง
ค่ะ
ศรีโคตบูรณ์หมายถึงเมืองแห่งพระพุทธเจ้า
ค่ะ
พระโคดมเมืองแห่งธรรมะเมืองแห่งพุทธศาสนาพื้นที่แห่งนี้รวมอาณาจักรศรีโคตบูรณ์นครพนมธาตุพนมไล่ไปฮอดพี่น้องฟังสายทางฟังเล่าเป็นอาณาจักรเก่าแก่โบราณที่มีมาแต่ช้านาน
ค่ะ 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 ค่ะ
มีศาสนสถานอันสำคัญยิ่งคือองค์พระบรมธาตุพนมเป็นปูชนียสถานเจติยะบรมมหาเจดีย์เป็นศูนย์กลางจิตใจศูนย์ร่วมจิตใจของพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
ฟ้อนชุดนี้จึงเป็นเอกลักษณ์ของพี่น้องชาวจังหวัดนครพนม
ด้วยเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่นะคะก็เลยอยากจะมีศิลปะวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ก็เลยเปิดการประกวดนะคะเปิดการประกวดฟ้อนรำนะคะ
ถูกต้องครับ ครับ
จนท้ายที่สุดแล้วก็เลยได้การแสดงฟ้อนรำชุดนี้นะคะ
ปาทิโต
นั่นก็คือการแสดงชุดรำสีโคตบูรณ์ค่ะ
ครับพร้อมหรือยังเอ่ย พร้อมแล้วเนาะ ท่านผู้ชมก็พร้อมท่านผู้อำนวยการยอดชายก็พร้อมท่านผู้อำนวยการพิทักษ์เกียรติบรรเทาก็พร้อม
พร้อมแล้วนะคะเราร่วมสนุกได้ไหมคะ
ขอต้อนรับท่านผู้อำนวยการพิทักษ์ ท่านได้ท่านผู้อำนวยการพิทักษ์เกียรติแห่งโรงเรียนศรีบัวบาน
ค่ะขออนุญาตต้อนรับนะคะท่านผู้อำนวยการพิทักษ์เกียรตินะคะโอ้จกแล้วจกแล้ว
ปฏิฟอน ปฏิติบน้ำ โจ๊กเหรอ
<laughs> ค่ะร่วมสนุกได้นะคะด้านหน้าเวทีค่ะกับการแสดงชุดฟ้อนสีโคตรบูรณ์ค่ะ
พร้อมแล้วเนาะ โอเค ฟอนสีโคตรบูรณ์ครับ เอาโหจักหน่อย เอาอีกเอาอีก
ขอบคุณท่านผู้มีเกียรตินะคะที่ร่วมสนุกกับลูกๆวงโปงลางโรงเรียนธาตุพนมด้านหน้าเวทีนะคะการแสดงชุดฟ้อนสีโคตรบูรณ์นะคะจากวงโปงลางโรงเรียนธาตุพนมค่ะ
พี่น้องเอ้ยไผว่าธาตุพนมเศร้าเศร้าเศร้าอย่าฝ่าว่า เสียงพวงล่างหาวอยู่จนจนมันสิเศร้าบอนจังใด พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย เสื้อสาดแผ่นอย่าเหม็นสาบกุยกัน เกิดเป็นคนอีสานให้หักแพงกันไว้ ให้ฮักกันไว้คือข้าวเหนียวหนึ่งไม่เด้อพี่น้องเด้ออย่าเสียเพ่แตกมาง คือน้ำถือข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย การแสดงบนเวทีที่ทุกท่านได้สดับรับฟังในขณะนี้ ฟ้อนหวานหวานไล่สีโคตบุญ จากลูกๆวงปงลาง และชมรมนาฏศิลป์โรงเรียนธาตุพนมครับ
อำนวยการฝึกซ้อมโดยท่านผู้อำนวยการยอดชายพ่อหลอนนะคะพร้อมด้วยท่านรองผู้อำนวยการนะคะ และผู้ควบคุมวงโปงลางนะคะคุณครูสายันนะคะพร้อมด้วยผู้กำกับแล้วก็ดูแลนะคะทีมชมรมนาฏศิลป์นะคะคุณครูพัชริยาพงดีนะคะจากโรงเรียนธาตุพนมค่ะ
กับลวดลายการฟ้อนที่เห็นอยู่นี้นะครับการแต่งกายด้วยผ้าสีกรมสีดำคริบสีแดง ลักษณะการฟ้อนก้มต่ำรำสูงประกอบลายดนตรีสีโคตบูรณ์ เป็นเอกลักษณ์ของนครพนมโดยเฉพาะแหละครับทุกท่าน ลวดลายนี้
การแสดงชุด ฟ้อนสีโคตบูรณ์นะคะจากลูกๆวงโป่งลางโรงเรียนธาตุพนมนะคะการแสดงชุดต่อไป